พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะคะ ตอนนี้ก็มีอีกระลอกหนึ่งก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ค่ะ
มีเหตุการณ์ระเบิดก็คือมอเตอร์ไซค์บอมนี่แหละค่ะหลายจุดเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เกือบจะ ทั้งจังหวัดแล้วมีทั้งหมด 13 อำเภอ ก็โดนไปประมาณ 10 กว่าอำเภอแล้วนะคะ ซึ่งถ้าดูตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการออกมาพูดความไม่สงบในเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างนราธิวาสด้วยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกนะคะ บอกว่าตอนนี้ถือว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเป็นเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องอื่น หรืออาจจะเป็นเรื่องของการลงประชามติก็ได้ แต่ว่าได้มอบหมายให้พลโทวิวัฒน์ปฐมภาค แม่ทัพภาคที่ 4 ดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็เตรียมที่จะเข้าไปดูแลด้วยเหมือนกันนะคะ วางกำลังเต็มที่เลยค่ะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการรุนแรงตามปกติ เพราะเป็นระเบิดที่ไม่ได้มุ่งหวังเอาชีวิต แล้วก็ตอนนี้ก็วางกำลังไว้ตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก่อนที่จะลงประชามติ 12 ชั่วโมงนะคะมีรายงานระเบิดต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงเช้าวันนี้นะคะมีรายงานของผู้เสียชีวิตด้วย1รายช่วงค่ำเมื่อวานนี้เกิดขึ้น 10 กว่าจุดนะคะในหลายพื้นที่ทั้งอำเภอเมืองสุไหงโกลกรือเสาะยี่งออำเภอแว้งเจาะไอร้องระแงะที่ตากใบที่บาเจาะและที่อำเภอจะแนะนะคะผู้เสียชีวิต1รายก็คือนายอาซันเจดือราแมเป็นชาวบ้านตำบลผดุงมาศซึ่งโดนสะเก็ดระเบิดนะคะตอนที่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดเกิดเหตุส่วนใหญ่พื้นที่ที่คนร้ายเขาไปวางระเบิดก็จะเป็นเสาไฟฟ้าเสาส่งสัญญาณมือถือเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเลยแล้วระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่บางส่วนก็ใช้การไม่ได้ผลกระทบก็ส่งต่อไปที่บางพื้นที่ที่จังหวัดยะลาด้วยนะคะส่วนช่วงเช้ารายงานบอกว่ามีระเบิดเกิดขึ้นอีก 3 จุดด้วยกันนะคะที่นราธิวาสมีที่อำเภอยี่งอที่อำเภอแว้นะคะรวมถึงอีก1จุดที่อำเภอเมืองบนเส้นทางซึ่งจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอตากใบก็เป็นเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์บอมค่ะอย่างจุดที่อำเภอยี่งอนี่ก็เกิดเหตุที่บริเวณหน้าร้านรับซื้อเศษยางพาราในเขตเทศบาลตำบลยี่งอนะคะแต่ว่าไม่มีรายงานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนที่อำเภอแว้งดักโจมตีรถยนต์ของกองร้อยทหารพรานที่ 1116 ค่ะก็อยู่ตรงเชิงสะพานแห่งหนึ่งนายทหารพรานนี่กำลังออกลาดตระเวนแต่ว่าก็ยังถือว่าโชคดีไม่มีรายงานความสูญเสียค่ะ